สวัสดีครับผู้ชมผมชายพรหมหนูจากเว็บไซต์ Auto Preview News
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมครังสำทองภูจากเว็บไซต์ อินมาร์เก็ตติ้งนิวส์ ดอท คอม
คุณผู้ชมครับตลาดรถกระบะในบ้านเราปัจจุบันนั้นเติบโตเป็นอย่างมาก ซึ่งที่ผ่านมา โตโยต้า ได้เปิดตัวรถยนต์ Revo Z Edition มาสักพักหนึ่งแล้วพี่โยง ซึ่งวันนี้ได้เปิดตัวรุ่นปรับปรุงใหม่ สองพันยี่สิบสี่ เข้ามาใหม่ในซีรีส์ของ Z Edition ใหม่
ครับ
วันนี้มาดูกันว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับรถรุ่นนี้บ้าง
ครับ รถหลังจากนั้นเราก็จะพาไปดูรุ่นที่เขาตกแต่งพิเศษนะครับซึ่งจากสำนักแต่งชื่อดังนะครับตามพวกเรามาเลยครับ
มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่กระจังหน้า กระจังหน้าดีไซน์ใหม่
ดีไซน์ใหม่นะครับเป็นสีดำเมทัลลิกนะ
ไฟหน้าเป็นแบบรมดำแบบ ไบบีม แอล อี ดี
อีกด้านหนึ่งครับสเกิร์ตนะครับกันชนนะครับก็ดีไซน์ใหม่เหมือนกันนะครับนอกจากนี้ไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับยังยกระดับขึ้นมาอีกเป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะฮะมาดูทางด้านข้างนะครับ
กระจกมองข้าง กระจกมองข้างก็เป็นสีดำ มือจับประตูก็เป็นสีดำเช่นเดียวกัน ก็โลโก้ก็เป็นสีดำนอกจากนี้ไฟท้ายก็ยังเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับระบบความปลอดภัยของ Revo D Z Edition มีอะไรบ้างพี่โยงที่เพิ่มเข้ามา
ครับ ระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามาก็คือระบบการควบคุมการทรงตัวนะครับที่มีตัวนี้มีอยู่ในรถทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับนอกจากนั้นยังมีระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับอันนี้ก็มีอยู่ในทุกรุ่นเช่นกันนะครับระบบการควบคุมการส่ายของส่วนท้ายนะครับที่เป็นตัวพ่วงนะครับนะที่ตัวนี้ก็มีอยู่ในทุกรุ่นเหมือนกันนะครับชายนอกจากนั้นยังมีระบบป้องกันการเสียการทรงตัวนะครับนะฮะขณะที่ใช้การในงานในการลากจูงนะครับนะฮะซึ่งตัวนี้จะมีประโยชน์ในแง่ของการในขณะที่เรากำลังลากจูงเนี่ยที่มีลมพัดแรงๆเนี่ยตัวนี้จะช่วยได้นะครับระบบ ที เอส ซี นะครับที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกกันนะครับ
ซึ่ง
นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยในการออกตัวบนทางลาดชันด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการใช้งานจริงในการประกอบอาชีพด้วยนะครับ
ซึ่งบอกคุณผู้ชมว่า Z Edition นั้นเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่
ครับ
ซึ่งรุ่นนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ
ครับเป็นรุ่นสี่ประตูด้วยนะครับนะฮะ
เข้ามาดูภายในของ Revo Z Edition สี่ ประตู ซึ่งเป็นเกียร์อัตโนมัติคุณผู้ชมครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาใน Z Edition ตัวนี้ก็คือจอเป็นระบบสัมผัส ซึ่งหน้าจอสัมผัสเนี่ยทัชสกรีนง่ายมาก ลื่นกว่าเดิม ลื่นพอๆกับการใช้โทรศัพท์มือถือเลย พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะพี่โยง
ครับ
ซึ่งมีปุ่มต่างๆ ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ
นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นสี่ประตูนะครับก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็เป็นพื้นฐานของรถยนต์ที่จะต้องมีนะครับที่เก็บแก้วน้ำนะครับเบาะนี่ก็
อ่า เป็นเบาะผ้า
ถูกออกแบบใหม่นะครับ
เป็นเบาะผ้า
อ่าเป็นเบาะสีดำนะครับการนั่งน่าจะนั่งสบายเบาะขนาดใหญ่นะครับโอบกระชับกับแผ่นหลังด้วยนะครับนะ
มาดูด้านหลังดูเบาะด้านหลัง
นะ
เบาะด้านหลังก็กว้างนะ มีที่เท้าแขนด้วยนะ สามารถดึงออกมาใช้งานได้ มีที่วางแก้วสองใบ
นะครับ อันนี้เป็นรุ่นสี่ประตูนะครับ
เป็นรุ่นสี่ประตูตัวเตี้ย
การใช้งานก็จะเป็นการโดยสารเป็นหลักนะครับเจตนารมณ์ของการออกแบบนะครับถ้าเป็นรุ่นสี่ประตูนะครับนะ
อืม ด้านหน้าก็มีถุงเก็บของ
ครับนะ
นี่มีที่แขวน
นะมีที่
แขวนสัมภาระได้
อ่าแขวนสัมภาระได้นะครับมีทั้งสองด้านเลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะนะฮะนะครับเรามาดูรุ่นที่ได้รับการตกแต่งมาแล้วนะครับจากโตโยต้า
สองด้านสองด้าน
Hilux Revo D Z Edition นะครับรุ่นนี้นะครับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมพื้นฐานต่างๆเป็นพื้นฐานเดิมนะครับแต่ตัวนี้ได้รับการตกแต่งให้สปอร์ตยิ่งขึ้นโดยสำนักแต่ง เอ ซี Original ของใครนะครับชาย
อ่า หรือน้าแจ่มที่รู้จักกันก็คือน้าแจ่ม ซึ่งเป็นสำนักแต่งชื่อดังของ
นะครับ นะครับ นะ มาคุยกับน้าแจ่มดูนะครับนี่ฮะนี่ฮะ
นี่น้าแจ่มก็คือคนนี้
น้าแจ่มคือคนนี้นะครับน้าแจ่มครับสวัสดีครับน้าแจ่มครับสวัสดีครับนะฮะน้าแจ่มคนนี้สำนักแต่งที่มีชื่อเสียงนะครับนำรถ standard นะครับมาแต่งเป็นให้สปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับโดยรถตัวนี้เนี่ยก็จะแต่งเป็นสี two-tone ด้านหลังพ่นเป็นสีแดงนะครับพื้นฐานของรถคันนี้ก็เป็นสีขาวนะครับด้านหน้าก็ยังเป็นสีขาวอยู่นะครับแล้วก็มาเพิ่มล้อแม็กนะครับแล้วก็มาเพิ่มสปอยเลอร์นะครับ
ด้านหน้าก็เปลี่ยนเบรกใหม่
ครับ
เปลี่ยนเป็นดิสเบรกขนาดใหญ่นะพี่ยง
ครับล้อแม็กที่ ยี่สิบ นิ้วนะชาย
อ่า
นะฮะล้อแม็กที่ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับนะกลับมากับยาง Pirelli นะครับนะฮะ
อืม ก็ล้อ ยี่สิบ นิ้ว กว้าง เก้า นิ้ว ทั้งสี่ล้อเลย
ใช่ครับ
มาพร้อมยาง Pirelli ขนาด ยี่สิบ นิ้ว ซีรีส์ก็ สองห้าห้าทับสามห้า อาร์ สองศูนย์ แล้วก็ด้านหลังที่ดูเตี้ยๆอย่างนี้ก็ถูกโหลดแล้วก็พร้อมกับมีถุงลม ซึ่งสามารถยกขึ้นยกลงได้ ในขณะที่วิ่งก็สามารถทำให้รถยกขึ้นสูงได้
ครับวิธีการก็คือถอดแหนบออก
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้ถุงลมเข้ามาควบคุมแทนนะครับถุงลมก็จะมีประโยชน์ในการยกขึ้นได้นะครับยกควบคุมความสูงได้ตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็ให้รถมันเตี้ยลงโดยถอดแหนบออกมันก็จะหล่อขึ้นนะครับชาย
อืม ครับผม
นะฮะ
นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง Revo D Z Edition ถูกพัฒนามาแต่งมาใหม่
นะครับอันนี้เขาตกแต่งมาภายในคอนเซปต์ เอ็ม แซด อาร์ Concept นะครับหรือเอ่อ
อืม
Mega Z Runner ที่พัฒนาจากชุดแต่ง Z Runner นะครับ นั่นก็หมายความว่าชุดแต่งชุดนี้ที่ดูจากภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็จะมีความดุดันนะครับดุดันเท่นะครับตอบโจทย์วัยรุ่นนะครับรุ่นนี้นะครับนะฮะ
อืม มาดูกันซิว่าเขาแต่งอะไรกันไปบ้าง
ครับสำหรับชุดแต่งที่เขาแต่งกันมาเนี่ยทางด้านหน้าเนี่ยเป็นชุดแต่งกันชนหน้านะครับเป็นชุดแต่งกันชนหน้าซึ่งจะ ทำสีให้เป็นสีเดียวกับตัวรถหลักๆนะครับแล้วก็กระจังหน้าก็ยังเป็นสีดำอยู่นะครับก็เป็น
ฝากระโปรง
ยังมีความเป็น Revo D Z Edition อยู่นะครับฝากระโปรงก็เคลือบ Kevlar นะครับ Kevlar ก็มีลายเงาแวววาวนะครับแล้วก็
อืม
มีตัวโลโก้นะครับของเจ้าสำนักแต่งอยู่ด้านหน้านะครับนะฮะ
มาที่ด้านข้าง โป่งล้อด้านข้าง ก็ถูกตกแต่งใหม่เหมือนกัน
ครับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ
ในขณะที่ล้อแม็กก็ดีไซน์ใหม่เป็นของเลนโซ่
นะครับ นะครับล้อแม็กเนี่ยสิบแปดนิ้วแล้วครับชาย
ครับ
นะฮะล้อแม็กขนาดสิบแปดนิ้วนะครับมาสไตล์แบบออฟโรดเลยนะครับสายลุยสายซาฟารีเลยนะครับสไตล์นี้นะฮะ
ด้านข้างก็ถูกตกแต่งด้วยสติกเกอร์ลายสวยงาม
ครับ
เอ็ม แซด อาร์ Concept
ครับนอกจากนั้นยังมีบันไดข้างมาให้เราด้วยซึ่งสอดคล้องเอ่อกับสไตล์สายออฟโรดนะครับซึ่งตัวนี้นะครับ ดูภาพรวมแล้วค่อนข้างจะดุดันแล้วก็โดดเด่นพอสมควรนะครับ
ไปดูด้านท้ายของ เอ็ม แซด อาร์ Concept นี้ดูว่ามีความเปลี่ยนแปลงสวยงามกว่าเดิมไหม ด้านท้าย
นะครับสำหรับบันไดท้ายนะครับเป็นบันไดท้ายแบบพับได้นะครับนะฮะ
นี่พับเก็บได้ ท่อไอเสียก็เปลี่ยนใหม่
แล้วก็ปลายท่อไอเสียเป็นปลายท่อไอเสียสแตนเลสนะครับนะฮะ
ฝากระบะท้ายก็ทำสีใหม่เป็นสีดำ
ครับ อ่าสีดำแล้วก็พ่นโลโก้เป็นสีดำเพื่อเพิ่มความดุดันขึ้นนะครับ
ดู บริเวณไฟท้ายก็ถูกตกแต่งใหม่
นะครับอันนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นโลโก้ของ เอ็ม แซด อาร์ Concept นะครับ
นี่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เกียร์อัตโนมัติ
ครับเป็นแบบสี่ประตูนะครับ
ของ ของ Revo Z Edition
แต่งแนวสี่ประตูนะครับสำหรับซุ้มล้อตรงนี้ยังมีลักษณะเป็นเกล็ดด้วยนะครับชายนะฮะเพิ่มความดุดันนะครับเห็นไหมฮะคุณผู้ชมนะฮะด้านหน้าก็เป็นสีให้เข้ากับตัวรถด้านหน้าด้านหลังก็เป็นสีดำให้เข้ากับตัวรถที่แต่งด้านหลังตรงกระบะท้ายให้เป็นสีดำเหมือนกันนะครับนะ
ซึ่งตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการโย่งชัยรายงานยานยนต์แล้วครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามโย่งชัยรายงานยานยนต์ได้ที่ YouTube ของผมก็เป็น autopreview ครับคุณผู้ชมครับ
ครับแล้วก็ของผมอ่า YouTube In Marketing นะครับแล้วก็ทางเว็บไซต์นะครับ in marketing news dot com นะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้เราต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการโย่งชายรายงานยานยนต์มาโดยตลอดนะครับ
ครับผมฝากคุณผู้ชมช่วยติดตามกดติดตามแล้วก็กดแชร์กด
แล้วก็
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม